ผมคว้า MP5 ที่วางอยู่ข้างกายออกมายิงโดยไม่ต้องเล็งโดยอาวุธที่ปลดเซฟไว้พร้อมยิงได้ทันทีนั้นช่วยให้สถานการณ์ร้ายแรงเปลี่ยนไปได้หลังเสียงคำรามอย่างแผ่วเบาเหมือนหวดไม้เรียวในอากาศดังเพียวเฟียวกระสุนเยอรมันแผดขึ้นร่างของมนุษย์ที่จู่โจมด้วยอาวุธโบราณที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามากระเด็นหงายไปคนละทิศละทางพร้อมกันนั้นมีเสียงร้องแหกปากโอดโอยพร้อมความเจ็บปวดของพวกมันบางคน กัปตันบุญสตัดโผล่เข้ามาหมอบอยู่เคียงข้างผมปืนสั้นในมือหล่อนง้างนกหลาหล่อนสอดสายสายตามองออกไปอย่างระมัดระวังพวกไหนกันฉันคิดว่าเราอาจโดนโจมตีจากชาวเขาป่าเถื่อนแน่ พอหล่อนพูดจบผมยังไม่ทันได้ตอบอะไรออกไปความเข้าใจที่ว่าเราโดนโจมตีด้วยมนุษย์ล้าหลังก็ถูกบอกให้รู้ว่าไม่ใช่จากเสียงปืนกลที่รัวเข้ามายังหูดับตับไหม้จนเศษหินของเนินผาแห่งนี้ถูกลูกปืนล่วงกล่าวมันเล่นงานเราด้วยปืนยิงเร็วระวังกัปตันผมเตือนหล่อนพลางปล่อยกระสุนสกัดคนถือปืนอีกคนที่พรวดเข้ามาทางซ้ายมือร่างมันหมุนคว้างออกไปปืนกระเด็นหลุดจากมือกระสุนขนาด9 มม.นัดหนึ่งจากผมเจาะเหนือคิ้วซ้ายมันถนัดถนี ถึงตอนนี้ผมได้สติว่าควรเซฟลูกปืนบ้างแล้วกระสุนสำรองมีไม่มากนักผักที่บังคับจากออโต้เป็นกึ่งอัตโนมัติเพื่อทำการยิงทีละนัดต่อไปมันยิงเข้ามาอีก 2-3 ชุดแล้วก็เงียบอีกอึดใจต่อมาผมได้ยินเสียงตะโกนเป็นภาษาลาวดังลั่น พวกเจ้าโปรดฟังเราให้โอกาสอีกครั้งยอมแพ้วางอาวุธแล้วยกมือเดินออกมาเราจะไม่ทำอันตรายแต่อย่างใดหากยังคิดสู้เราจะฆ่าให้ตายให้หมดด้วยระเบิดขว้าง ผมเริ่มฉุกคิดขึ้นมาได้หากพวกนี้เป็นลาวก็น่าจะเป็นลาวฝ่ายตรงข้ามกับพวกรัฐบาลสังคมนิยมลาวในปัจจุบันไม่อย่างนั้นมันจะระดมยิงเครื่องบินที่มาทิ้งข้าวให้ชาวบ้านทำไม ผมมองเห็นโอกาสที่ตัวจะปลอดภัยป้องปากตะโกนไปว่า พวกเจ้าเป็นพวกไหนเฮาคือขบวนพลพรรคกู้ชาติลาวฝ่ายขวารับรองไม่ทำร้ายพวกเจ้าหากยอมจำนนตกลงเราจะออกไปเดี๋ยวนี้อย่าทำร้ายเรานะเราเป็นลาวเสรีเหมือนกันเดี๋ยวแจ้งรายละเอียดให้รู้ดีแล้วออกมา ผมหันไปบอกกัปตันเยอรมันเพราะแน่นอนเหลือเกินว่าการเจรจาระหว่างผมกับพวกนั้นหล่อนไม่มีทางเข้าใจได้เพราะฟังภาษาลาวไม่รู้เรื่องกัปตันบุญฟังผมนะผมเจรจาตกลงกับมันได้แล้วผมโกหกว่าผมเป็นพวกใต้ดินมันให้เราออกไปคุณจะบอกว่าคุณเป็นกัปตันเยอรมันตะวันออกนะบอกแต่เพียงว่าเป็นคู่รักหรือเพื่อนสนิทผมด้วยกันแค่นั้นเราสู้มันไม่ได้มันจะใช้ระเบิดกับเราแล้วขอบใจฉันตกลงทำตามที่คุณสั่งก็แล้วกันระยำที่สุดทำไมพวกนั้นไม่เดินทางมาช่วยเราสักทีฉันวิทยุไปเขาบอกจะรีบส่งหน่วยช่วยเหลือเข้ามา เราเดินชูมือหลาออกไปนอกเพิงผาที่อาศัยชะเง้มหินและเนินตะปุ่มตะป่ำเป็นที่กำบังกระสุนเมื่อกี้เผชิญหน้ากับชายฉกรรจ์กลุ่มใหญ่ประมาณ20คนมีชาวเขาปะปนอยู่ด้วย4คนและพวกนี้เองที่ใช้ไม้ไผ่เสี้ยมปลายเป็นอาวุธพุ่งทะลุหลังแม่มฮินเด้เมื่อกี้ นอกนั้นถือปืน M16 กันทั้งนั้นหัวหน้ามีหมวกปีกแคบแบบเสือพรานเราเคยใช้สวมเสื้อแจ็คเก็ตฟิวกางเกงขายาวสีดำมีซองปืนพกที่เอวซ้ายตรงรี่เข้ามาหาผม มี2คนเท่านั้นเองเลยที่รอดจากเครื่องบินตกเมื่อตอนบ่าย3ตายไปคนหนึ่งทำไมต้องฆ่ากันด้วย พวกม้งมันเกลียดฝรั่งทุกคนห้ามมันไม่ทันแต่ว่าท่านมีหลักฐานอะไรที่พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นพวกขวาเหมือนเราพาออกไปให้พ้นจากที่นี่ก่อนแล้วค่อยคุยกัน2 ต่อ 2ผมเตือนเพราะนึกกลัวว่าหากมีหน่วยค้นหาและช่วยเหลือจากรัฐบาลลาวมาถึงเมื่อไหร่อาจเกิดการต่อสู้อีกก็ได้เผลอๆเราจะโดนลูกหลงเคราะห์ร้ายไปเปล่าๆปลีๆแต่ความวิตกเรื่องนี้ดูจะตรงกับความคิดพวกนั้นเหมือนกันเมื่อพนักงานวิทยุที่สะพายเครื่องรับส่งหลังแอ่นเดินเข้ามารายงานอย่างตกใจ หัวหน้าฐานพญาเฮืองวิทยุแจ้งมากำลังหน่วยหนึ่งกำลังรุดหน้าจะมาถึงภายใน20 นาทีนี้กำลังพวกมันนะไม่ใช่ของพวกเราอ้าวงั้นถอยกลับที่ตั้งเว้ยมัดเฉลย2คนนี้ก่อนบอกพวกเราถอนตัวได้ ยังไม่ไว้ใจผมกับแม่มบุญโดนมัดมือไพล่หลังแล้วถูกพาบุกป่าลัดล้อจากไหล่เขาเข้าดงอย่างรวดเร็วระหว่างเดินทางผมหาโอกาสพูดกับหัวหน้าคือท้าวขาน2 ต่อ 2จากการเปิดเผยความจริงว่าผมเป็นคนไทยที่ข้ามฟากมาเพื่อชิงตัวเจ้าอินโอรสเสด็จเจ้าฟ้านคราที่โดนจับมาขังในเวียงจันทร์เพียงเท่านั้นเขาก็เริ่มเชื่อใจทันทีและบอกรายละเอียดว่าเขาคือหัวหน้าหน่วยปลดแอกที่224ประจำเมืองหลวงน้ำทาอยู่ตรงกันข้ามอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายมีกำลังผสมลาวขวาและม้งเดนตายของนายพลวังลุงน้องชายนายพลวังเปาอยู่270คนแต่ขณะนี้110คนแยกไปช่วยงานด้านเขตแขวงบริขันการแบ่งกำลังแยกกันเป็นหน่วยย่อยเขากำลังจะยกไปช่วยพรรคพวกที่เมืองเอียงคำที่เป็นฐานใหญ่ในแขวงบริขันนั้นเพราะได้ข่าวว่าทหารยวนกำลังส่งทหารราบ1กองพันบุกในวัน2วันนี้ เราจะพิสูจน์ความเป็นพวกเดียวกันของท่านเมื่อไปถึงที่นั่นในคืนนี้ หัวหน้าหน่วยใต้ดินลาวเอ่ยอย่างหนักแน่นผมอดมองหน้าเขาไม่ได้ พิสูจน์แบบไหนอีกยังไม่เชื่อที่ผมเผยความจริงอย่างละเอียดให้ฟังแล้วเหรอ อาจจะเชื่อแต่ต้องให้แน่ใจอีกครั้งเจ้าแบบไหนบอกหน่อยได้ไหมเอาไว้ไปถึงเอียงคำแล้วท่านรู้เอง เกือบ4 ทุ่มถึงได้เข้ามาในเมืองเอียงคำจะเรียกว่าเมืองก็มากเกินไปมันคือหมู่บ้านขนาดใหญ่ที่มีผู้คนราวๆ80หลังคาเรือนอยู่ในระหว่างหุบเขาและถูกดัดแปลงเป็นฐานของกองกำลังปลดแอกชั่วคราวมีเอาท์โพสต์หรือฐานป้องกันส่วนหน้าเป็นด่านแรกหลุมขวากสนามเพลาะในแนวต่อไปมีฐานปืนคอที่เสริมรอบหลุมปืนด้วยซุงเลื่อยเป็นท่อนๆป้องกันแน่นหนาบางแห่งมีลวดหนามกั้นและมีเคโมฝังไว้เป็นจุดๆเป็นการจัดฐานป้องกันการโจมตีอย่างถูกยุทธวิธีจนผมอดแปลกใจไม่ได้แต่พอพบผู้บัญชาการเมืองผมก็หายแปลกใจ หนุ่มใหญ่ชาวลาววัย 45 ปีผู้นี้คืออดีตผู้บังคับกองพันม้าขาวของเจ้าสุภานุวงศ์นั่นเอง พันโทบุญพันธ์ศรีประเสริฐเป็นผู้นำกำลังทหารยานเกราะของเจ้าสุภานุวงศ์จากศาลาภูขุนมาจวกกับทหารลาวแดงของฝ่ายไกรสอนพรหมวิหารในเดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งสุดท้ายแล้วเจ้าสุภานุวงศ์หัวหน้าลาวฝ่ายซ้ายที่เป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกันถูกนำตัวไปกักไว้ที่วังหอคำในเวียงจันทร์ผู้พันบุญพันธ์ศรีประเสริฐนำกำลังกองพลม้าขาวมาขอตัวเจ้านายคืนแต่ไม่ได้ผลจนเกิดศึกใหญ่ขึ้นเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2520 ใจกลางหลวงพระบางเวียงจันทร์เมื่อฐานยานเกราะของเขาไม่อาจต้านทานกำลังฝ่ายลาวนิยมยวนซึ่งมีนายพันคำไตศรีพันดอนเป็นผบ.กองกำลังทหารอาวุธและรถถังที่มากกว่าหลังการรบตะลุมบอลจนถึงขั้นดาบปลายปืนพันโทบุญพันธ์ศรีประเสริฐก็หายหน้าไปเมื่อพบเขามาเป็นหัวหน้าขบวนการใต้ดินขนาดใหญ่ที่นี่ผมจึงไม่แปลกใจในการจัดกำลังรบของเขาในเมืองนี้เพราะผู้พันใจเด็ดของเจ้าสุภานุวงศ์นั้นจบโรงเรียนนายทหารจีนแดงที่คุนหมิงและการโดดร่มที่ป่าหวายของไทยมาด้วยซ้ำเขาต้อนรับผมอย่างให้เกียรติและจากพันโทบุญพันนี้เองผมถึงได้รู้ว่าพวกนั้นจะพิสูจน์ความเป็นฝ่ายเดียวกันอย่างไร คืนนี้เราจะจัดหน่วยจู่โจมทำงานท่านต้องไปร่วมรบกับพวกหน่วยนั้นโดยพิสูจน์ว่าท่านคือพวกเราทิ้งเพื่อนหญิงของท่านไว้ในค่ายรับรองความปลอดภัย 100% ผมยินดีให้เขาพิสูจน์อย่างว่าไอการใช้วิชาทดสอบความรู้ในขณะออกทำงานร่วมกันในสนามรบแผนต่างๆนั้นไอ้บักหามาริการสอนผมมาหมดแล้วตั้งแต่สมัยรบไว้ในลาวจนติดในสันดานเองเป็นพวกข้าเองต้องปาดคอศัตรูให้ดูซะก่อนมันดูจะเป็นการวัดความร่วมเป็นร่วมตายหรือพิสูจน์ความพร้อมกันที่เชยบรรลัยจักไปแล้ว ผมบอกกับกัปตันสามผัวชาวเยอรมันให้หล่อนพักผ่อนตามลำพังผมจะออกไปธุระสักครู่ขอให้ทำตัวสบายๆหากมีอะไรไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นให้พิจารณาให้ดีอ๋อสบายมากไปเถอะสุกายฉันคิดว่าฉันดูแลตัวเองได้และหาทางหลุดพ้นจากพวกนี้ได้ไม่ยาก กัปตันต้องการอะไรอีกไหมหล่อนเลียปากแผลบก่อนตอบผม ถ้าเป็นไปได้ฉันอยากขอเหล้าสักขวดจะเป็นเหล้าอะไรก็ได้ขอให้มันมีแอลกอฮอล์ก็แล้วกันฉันดื่มน้ำไม่ค่อยเป็นช่วยพูดกับพวกนั้นหน่อยนะ บ้าอย่างนี้เชียวหรือนี่ผมพงกหัวงึกงึกได้กัปตัน พอขยับจะผ่าจากหล่อนแม่เยอรมันแดงบอกเดี๋ยวแล้วเหนี่ยวไหล่ผมเข้าไปหาดูแลตัวเองให้ดีนะขอให้โชคดีว่าแล้วหล่อนก็จูบแก้มขวาผมทีแก้มซ้ายทีแล้วเอาปากนุ่มๆร้อนผ่าเผาจวบเข้าให้เป็นธรรมเนียมของการอวยชัยให้พรหรือต้อนรับร่ำลากันของสหายคอมมิวนิสต์ในยุโรปผมเลยฉวยโอกาสเอาเข้ามั่งจวบสองแก้มซะสองครั้งแต่เผลอดันประกบผลที่สามดูดปากแม่กัปตันร่างใหญ่เข้าเต็มเป่า หากแรกแม่ยักษ์ขาวชาวเบอร์ลินคงตกใจที่จู่ๆบักไทยหน้าด้านอย่างผมตีริมฝีปากหล่อนเอาดื้อๆแต่พอปลายลิ้นผมดุนตามเหงือกอ่อนๆของหล่อนเขา 2-3 ทีแม่กัปตันดันเผยอฟันให้ลิ้นผมเข้าไปเกี่ยวกับลิ้นของหล่อนนัวเนียกันจนจรวดทอเริ่มทำท่าจะพังงาดหล่อนรู้สึกซะแล้วกระมังกัปตันบุนสตัดรีบผลักผมเราเลื่อนสายตามองที่เป้ากางเกงว้าวสุกายดูหัวรถจักรคุณสิสาวเยอรมันเลขดีโลโคโมทีฟผมเห็นเข้าท่าดีหัวรถจักรคำนี้มันตะบึงไม่หลีกใครซะด้วยควางเป็นชนคืนอยู่บนรางคาผมผวาจะเข้าหาแม่มบุญสตัดรีบสั่นหน้าไล่ผม กว่าจะใส่ไม้ให้สำเร็จช่างไม้ต้องใช้เวลามากกว่าการเสือกกบในมือไปบนไม้เพียงทีเดียวแล้วค่อยพบกันใหม่คืนนี้สุกายที่รัก อ่ะปรัชญาเยอรมันตะวันออกเกี่ยวกับเรื่องพันอย่างวาก็ไม่เลวฮะยิ้มแล้วก้มหัวอำลาหล่อนออกมาถ้าไม่เผลอโดนลูกปืนตายห่าซะก่อนผมว่าสงครามไทยเยอรมันตะวันออกบนเตียงนอนอนาถาในป่าเมืองลาวคงระเบิดขึ้นชนิดผิวโลกล้าวแน่นอน5 ทุ่มผู้พันบุญพันถึงยกพหลพลพรรคใต้ดินของลาวฝ่ายขวาออกจากที่ตั้งแบ่งกำลังออกเป็น2หน่วยหน่วยละ14คนเขาหันมาถามผมคุณอ่านเข็มทิศเป็นไหมพอได้ครับ เขาส่ง Combat Compass เข็มทิศสนามสีเขียวมาให้ผมคล้องคอไว้อันหนึ่งแล้วบอกเราจะเคลื่อนที่ไปทาง200องศาตะวันออกเฉียงใต้ผ่านป่าข้ามห้วยเล็กๆ2สายนั่นพอข้ามน้ำเรียบร้อยจะถึงจุดที่ตั้งหน่วยของกำลังผู้ทหารยวนที่ฝ่ายข่าวแจ้งมาหน่วยผมจะบล็อกด้านเหนือไว้ผู้หมวดคำแฮวจะปิดด้านตะวันออกพอสัญญาณนกฮูกร้องเราจะเข้าเรดพร้อมกันท่านอยู่กับผม นกฮูกร้องอีกแล้วผมอดไม่ไหวสะกิดข้อศอกแกผู้พันครับขออนุญาตมีอะไรว่ามาเลย ผมร้อนใจเรื่องสัญญาณเข้าตีเมื่อไหร่จะเลิกใช้เสียงนกฮูกนกข้าแมวสักทีครับมันไม่รู้กันหมดแล้วเหรอครับเห็นใช้กันมาเป็น10 ปีแล้วก็ได้นะครับกลางคืนมีแต่นกพันนี้แหละแล้วมันก็ยังมีร้องให้เราได้ยินอยู่บ่อยๆ ผมยอมจำนนกับคำยืนกรานของแกก็เข้าท่าฮะเจ้าเสียงเสือร้องหรือก็มากไปหมาหอนยิ่งแล้วใหญ่แต่ที่แน่ๆผมมารู้ทีหลังตอนนี้พวกยวนชักเปลี่ยนไปใช้เสียงจิ้งหรีดกรีดปีกแทนการเข้าจู่โจมในระดับย่อยและเป่านกหวีดนำเลยเมื่อโจมตีเป็นกองร้อยหรือกองพัน พลพรรคใต้ดินลาวนายหนึ่งพาผมไปมอมหน้าด้วยเขม่าก้นหม้อสนามดำปือเราออกเดินทางกันอย่างเงียบๆเดินเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งย่ำไปบนพื้นดินที่คลุมด้วยหญ้าเปียกชื้นด้วยน้ำฝนตอนหัวค่ำและน้ำค้างที่เริ่มตกลงมาบ้างแล้วบนฟ้ามีแสงดาววอมแวมป่าข้างล่างห่มคลุมด้วยความมืดมิดนานๆจะเห็นแสงไฟฉายกดต่ำๆลงดูเส้นทางของคนนำหน้าสุดแวบหนึ่งเมื่อเขาเกิดไม่แน่ใจขึ้นมา ผมเดินตามหลังผู้พันบุญพันซึ่งอยู่หลังพลพรรคระดับรองหัวหน้าอีกคนหนึ่งทุกคนเดินโดยไม่พูดไล่สะพายปืนหลังมีเป้ติดทุกคนการรักษาวินัยในการเดินทางใช้ได้ราว1 ชั่วโมงกับ10 นาทีเท่านั้นกระมังอดีตผู้พันรถถังลาวก็ให้สัญญาณหยุดขบวน ไปเรียกคนนำทางมาเขาสั่งหวนๆเดี๋ยวเดียวเพราะลาวนายหนึ่งมอมหน้าด้วยเขม่าไฟไว้ดำปื้อก็มาแยกเขี้ยวขาวชิดเท้าตรงหน้า เรามาผิดทางแล้วก็มังบุญท่อนเราไม่ได้ไปตามอาซิมุต200นี่เข็มทิศเฮามันว่า245ห่างกัน หมอนั่นตกใจรีบยกเข็มทิศตัวขึ้นมาดูพลายน้ำเรืองแสงบนหน้าปัดมองเห็นชัดพอหมอยกขึ้นมาโอ้ยผิดไปจริงๆผู้พันงั้นปรับเส้นทางใหม่เลี้ยวขวาออกทางใต้ทิศที่เรากำหนดไว้แต่เดิมกันแล้วกันไปได้ เข้าใจเย็นกับลูกน้องที่ผิดพลาดจนผมอดชมเชยในใจไม่ได้นี่ถ้าเป็นผู้บังคับบัญชาบางนายไอ้คนนำทางอาจโดนเตะไปแล้ว พอย่ำกันมาได้ราว10 นาทีปรากฏเสียงปืนดังรัวขึ้นเป็นชุดแหวกความเงียบขึ้นข้างหน้าโนนผู้พันหนุ่มใหญ่ตะโกนบอกคนของเขา ลุกเข้าไปเลยหมวดคำแห้วคงปะทะบุกมันแล้ว ผมปลดปืนสงครามคือ M16 ที่เขาให้มาถือไว้บิดล็อกไปที่ออโต้พร้อมใช้ยิงเป็นชุดพอเข้ารบบอกตรงๆไม่นึกสนุกเลยว่าจะเข้าไปจวกด้วยลักษณะนี้ชีวิตของผมได้รับการเรียนการฝึกในเรื่องการโจมตีอีกแบบหนึ่งไม่ใช่มาถึงก็วิ่งหรือคลานเข้าไปจวกกันด้วยปืน เสียงปืนยังดังระงมหนาแน่นเราเริ่มคลานเคลื่อนที่เข้าใกล้ใกล้เข้าไปจนเหมือนว่าไอ้ที่ยิงกันอยู่ข้างหน้านั้นห่างแค่ 4-5 วาเท่านั้นลูกน้องผู้พันคนหนึ่งสะดุดลวดที่ขึงติดพลุส่องแสงเข้าเสียงระเบิดเบาๆแล้วมันก็แวดขึ้นไปปังบนฟ้าตายหาใครเตะฟ้าเขาแล้ว ไม่ต้องบอกทุกคนหมอบบนฟ้านั้นพลุส่องสว่างกำลังทำหน้าที่สาดแสงจ้าไปทั่วบริเวณขืนไม่หมอบก็เดสมอเร่ใครอยากเป็นเป้ากระสุนของพวกสหายที่กำลังล่อพวกเราด้านโน้นอยู่บ้างแต่แสง flare ที่ส่องสว่างลงมาทำให้อดีตผู้บังคับกองพันม้าขาวตะโกนสุดเสียงเฮ้ยหยุดหยุดยิง ผมชะเง้อขึ้นดูจากพื้นดินที่ลงไปคุกเข่าอยู่เสียงเท้าขานที่อยู่ใกล้ๆร้องถามเจ้านายผู้ออกคำสั่งอะไรเลยครับผู้พันดูนั่นสิพวกเราทั้งนั้นหยุดบอกให้หยุดยิงทุกคน เสียงปืนที่ดังทางหน่วยเราเงียบหมดแต่เสียงด้านตรงข้ามยังมีการยิงประปรายและค่อยๆลดลงท่ามกลางเสียงตะโกนห้ามอย่างเอ็ดอึงของทั้งสองฝ่ายผมเพิ่งสังเกตเห็นพวกที่ปะทะกับเราเมื่อกี้ยกปืนที่ผูกผ้าสีเหลืองติดลำกล้องไว้ให้วอนพลางตะโกนค่อยแด่ค่อยแด่พวกเฮาเองมองหน้าผู้พันหนุ่มหน้าตาหมอกเครียดไอ้เสียงหัวเราะที่ผมจะเตรียมปล่อยออกไปเพราะนึกขันเลยต้องเงียบ สวยระยำหมามันให้ข่าวหาเหวอะไรจะฆ่ากันเองตายเสียแล้วกลับไปขอตัวมันยิงเป้าซะเลยดีกว่ามั้ง เขาพึมพำยังหัวเสียเดินเข้าหาผู้นำหน่วยของกองกำลังใต้ดินลาวอีกพวกหนึ่งที่มาตั้งฐานในดงไม้จนเราผ่านมาแล้วเกิดยิงกันขึ้นเพราะต่างฝ่ายต่างนึกว่าเป็นศัตรูถ้าไม่มีพ่อหนุ่มลาวคนที่ถือ M79 เดินไปเตะ flare สะดุดเข้าคงจวกกันป่นกว่าจะรู้ใครเป็นใคร พวกผู้พันมีใครเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าครับ หัวหน้าชุดใต้ดินลาวรูปร่างเตี้ยมอตอตัดผมสั้นเกลียนผิวขาวสวมชุดสนามชื่อร้อยเอกกงสุธรรมถามหัวหน้าชุดของเรายังคนคุ้นกันดีไม่มีโชคดีที่เห็นกันเสียก่อนแต่ด้านโน้นใครหมวดคำแห้วใช่ไหมแม่นแล้วครับมีคนเจ็บด้วยไปดูกันเถอะ ผมเดินตามสองนายทหารลาวเข้าไปในบริเวณฐานชั่วคราวของพวกนี้มีเต็นท์สนามสี่หลังมีหลุมบุคคลขุดตื้นๆทางด้านทิศตะวันออกซึ่งแสง flare ที่ใกล้จะจางดับส่องให้เห็นร่างของพลพรรคหน่วยที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของร้อยตรีคำแหวกำลังโผล่จากพุ่มไม้ทีละคนสองคน สีเหลืองของแฟสาดต้องหน้าตาแต่ละคนดูพิลึกเหมือนผีตองเหลืองแต่งเครื่องแบบถือปืนโผล่ให้เห็นหน้าตายังบอกความตื่นเต้นไม่หายมีคนได้รับบาดเจ็บ3นาย2คนไม่หนักหนาเท่าไหร่แต่อีกคนสาหัสเสียงหมดคำแห้วร้องหาพลพยาบาลซึ่งหน่วยของผู้กองกงสุธรรมมีอยู่2คนเวลารบก็เป็นหน่วยรบธรรมดาแต่พอมีใครได้รับบาดเจ็บก็ทำหน้าที่เป็นพลเสนารักษ์อย่างแคล่วคล่อง หมอมาแล้วเสียงเพื่อนคนเจ็บที่ประคองอยู่ก้มลงบอกอย่างปลอบใจหมอนั่นคลางเบาๆเบิกตาขึ้นดูแล้วหลับลงไปใหม่เหงื่อเม็ดโป้งผุดขึ้นพราวเต็มหน้าผากมือกุมชายโครงขวาด้านล่างที่เลือดเปรอะออกมาเปียกชุ่มจากรอยแผลที่โดนกระสุนตัดเข้าไปอย่างน่ากลัวจะไม่รอดโอ้ยปวดปวดปวดหลาย เรามองดูยังเห็นใจพลพยาบาลเข้ามาคุกเข่าไกลๆวางเป้สีเขียวลงหยิบเข็มฉีดมอร์ฟีนออกมามือลูบตรงไหล่คนเจ็บให้เครื่องแบบตรงนั้นแนบเนื้อแล้วปักเข็มฉึกทะลุผ้าลงไปอย่างหน้าตาเฉยเดินยาโดยไม่ต้องรอถอดเสื้อให้ป่วยการเป็นการฉีดยาแบบทหารป่าที่ต้องการเวลาและความรวดเร็วในการทำงานอย่างน่าทึ่งเขาดึงเข็มออกหันไปหาเพื่อนที่ยืนก้มดูอยู่ ขอมีด หมอนั่นชักดาบปลายปืนออกจากฝักดังแกลกนั่นไงมีดคมปราบยาวเฟื้อยพอผลพยาบาลสอดปลายมันตัดเสื้อเครื่องแบบเปื้อนเลือดตรงใกล้ชายโครงออกอย่างรวดเร็วคนเจ็บหยุดกลางเพราะฤทธิ์มอร์ฟีนตรวจดูแผลหันมาทางหัวหน้าเลือดไหลไม่หยุดครับบ้าเราจะทำยังไงวะไอ้คนถือไฟฉายขยับมาใกล้ๆหน่อยไม่ได้หรือไงร้อยเอกกงสุธรรมหันไปตวาดทหารส่องไฟมาที่แผลคนเจ็บเพราะแฟเมื่อกี้ดับวูบสิ้นแสงไปแล้ว ผมจะลองทำแผลดูก่อนแต่ถ้าเลือดยังไหลไม่หยุดไปเรื่อยอาจไม่ไหวก็ได้ไหนหมวกคนเจ็บอยู่ไหน ทีแรกผมก็งงเหมือนกันว่าพ่อเสนารักษ์ชาวลาวผู้แคล้วคล่องนายนั้นร้องหาหมวกคนเจ็บทำไมไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับการรักษาแต่ก็รู้ในนาทีต่อมา อยู่นี่ครับหมอพลพยาบาลผู้กลายเป็นหมอตามคำเรียกร้องของกลุ่มศรัทธาพลพรรคใต้ดินลาวรับหมวกที่เพื่อนร่วมหน่วยของคนเจ็บยื่นมาให้พลิกดูปีกหมวกด้านในผมเห็นตัวอักษรภาษาอังกฤษขนาดใหญ่เขียนด้วยหมึกอินเดียนอิงสีดำเข้มมานี่เลือดกรุ๊ปบีใครไปเอาขวดเลือดในหลุมค่อยมาหน่อยขวดบีนะ ไม่เลวแฮะความคิดให้ทหารทุกคนเขียนกรุ๊ปเลือดติดไว้ที่หมวกของตัวเองเวลาเจ็บปุ๊บปั๊บจะได้รู้ทันทีหากเกิดต้องการเลือดช่วยขึ้นมากระทันหันจะได้ไม่ต้องเสียเวลามัวสอบถามกลุ่มเลือดกันอยู่อีกบางรายพูดไม่ออกบอกไม่ได้ใกล้จะเดสมอเล่เสียงวิ่งตุ๊บตับของคนไปเอาเลือดกลับมาขณะเดียวกันพลเสนารักษ์อีกคนที่ยืนข้างๆดึงดาบออกมาเสียงดังแควกจนผมสะดุ้งนึกว่าหมอเกิดบ้าเสียบใครเข้าให้แต่ไม่ยักกับชัยพรรคพวกหรือผู้บังคับบัญชาของพี่แกทุกคนก็ยืนมองเฉยยังไม่เห็นเป็นเรื่องผิดปกติอันใด ผมคันปากยุบยิบอยากถามว่านั่นหมอบ้าอะไรขึ้นมาเมื่อเห็นพลพรรคใต้ดินชาวลาวฝ่ายขวานายนั้นจัดการติดดาบปลายปืนเข้ากับปากกระบอกปืนอย่างแคล่วคล่องเรียบร้อยแล้วเขาจับมันยกขึ้นขยับถอยหลังไปก้าวหนึ่งพุ่งฉึกลงกับพื้นดินคมมีดจมหายไปตัวปืนสั่นนิดๆคนพุ่งขยับดูพอเห็นแน่นดีหันไปรอรับเอาขวดเลือดจากคนไปเอามาส่งให้ขวดเลือดมีขอคล้องติดขวดไว้ หมอนั่นเอามันคล้องเข้ากับส่วนท้ายของ M16 อย่างหน้าตาเฉยมันเลยกลายเป็นที่แขวนขวดเลือดอย่างดีไปจากนั้นคนที่นั่งข้างคนเจ็บก็เริ่มจัดการเดินเลือดเข้าเส้นเป็นการพยาบาลสดๆยามฉุกเฉินท่ามกลางสนามรบที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ชีวิตนักบินไม่มีวันได้สัมผัสความแปลกและมันก็ดูตื่นเต้นไปอีกชนิดหนึ่งพวกผมเจอกันทีบึ้มโครมเละกระจุยหรือไม่ก็ลงมายับหาเศษเนื้อไม่ค่อยเจอนานๆหนที่จะ crash landing ลงมาบาดเจ็บให้คนอื่นพามานอนให้เขาให้เลือดแบบนี้ ระหว่างทางที่ถอนกำลังกลับโดยหามเอาคนเจ็บใส่เปลสนามที่ทำขึ้นจากไม้ไผ่และเสื้อกันฝนอย่างหนามาซ้อนกันเข้าเสียงโต้เถียงระหว่างผู้พันบุญพันกับหัวหน้าหน่วยย่อยที่แยกไปจนลูกน้องโดนยิงเจ็บไปฟรีๆดังขึ้นทุกขณะต่างฝ่ายต่างอ้างว่าตัวนำลูกน้องเข้าไปเพราะการบอกทิศทางของฝ่ายข่าวเฮงซวยดีแต่ว่าพระคุ้มครองไม่งั้นคงมีคนตายมั่งแล้วคำแหวผู้หมวดหนุ่มบอกนายพันผมนั้นคันปากยุบยับอยากสอดออกไปเหลือเกินว่าไม่ใช่พระท่านสงสารคนเซ่อซ่าที่ไหนหรอกแต่ฝีมือพวกใต้ดินที่ปะทะกับพวกเขานั้นห่วยไร้เทียมทานไม่งั้นมีหวังตายโหงหมดทั้ง14คนตอน flare ยังสว่างจ้ายังเห็นพี่แกพากันโผล่ออกจากที่ซ่อนในการดวลกันด้วยกระสุนเป็นพุ่มไม้เตี้ยๆมีแต่ใบและกิ่งอ่อนเสือกเข้าไปใช้เป็นที่กำบังอยู่ได้ยังไงน่าจะตายห่าไปให้หมดซะจริงๆถ้าพวกนั้นกดลำกล้องปืนกลเบากระดกต่ำลงนิดก็มีหวังโดนยิงทะลุพุ่มไม้เจอคนตายเรียบ ผมรู้ว่าวิถีกระสุนปืนกลเบาที่ยิงออกมาสูงเพราะว่าพุ่มไม้ใบหนาสูงราวหน้าท้องคนหลายกอตอนบนขาดเป็นแนวยังกับโดนบรรจงตัดจากกรรไกรฝีมือคนสวนชั้นดีต่ำอีกนิดก็แล้วเรื่องอย่างผมว่าไปสิครับ พอถึงที่ตั้งผมคิดว่าตัวผู้พันจะเรียกผมไปตกลงอะไรพยักหน้าให้ผมเข้าไปไกลๆผู้พันรถถังม้าขาวในอดีตยื่นมือมาขอปืนคืนผมส่งให้เขาเขาเอ่ยยิ้มยิ้ม เราเสียใจที่ต้องเอาท่านไปคุมไว้ที่เดิมกับผู้หญิงฝรั่งคนนั้น อุบะแล้วกันนี่มันนึกยังไงทำอย่างกับแหกเนตรผมชัดๆพอผู้พันชาวลาวเอ่ยจบลูกน้องแกสองคนก็เข้ามาขนาบผมขวาซ้ายทันทีทำไมต้องคุมผมด้วยเล่าไหนว่าเราพวกเดียวกันไงผู้พันนั่นเป็นเพียงคำบอกเล่าของคุณเพื่อนรักผมต้องการพยานหลักฐานยืนยันมากกว่านั้นการอ้างเพียงลอยๆว่ามาจากฝั่งไทยเพื่อช่วยโอรสเสด็จเจ้านคราเราก็ยินดีรับฟังแต่ต้องพิสูจน์อีกให้แน่ชัดอีกหน่อยแล้วที่ผมออกไปกับผู้พันเมื่อคืนนี้ยังไม่พออีกเหรอ เขายิ้มอย่างพยายามให้ผมรู้ว่าเขายังเป็นมิตรผมก็เริ่มจะเชื่ออย่างน้อยที่สุดคุณก็ไม่หันปากกระบอกปืนยิงคนฝ่ายเราแม้คุณจะไม่ทันฆ่าใครเลย ผมมองเขาตาปริบๆทำไมถึงได้ไว้ใจผมถึงขนาดให้เข้าร่วมหน่วยรบไปด้วยถ้ายังสงสัยอยู่ ถ้าเผื่อผมเกิดเป็นฝ่ายตรงข้ามตอนยิงกันผมหวดผู้พันม่องจะว่าไง เขาหัวเราะดังๆแล้วชูปืนให้ดู ฮ่าด้วยปืนกระบอกที่ผมให้คุณติดตัวไปนี่แหละเหรอเสียใจพอดูนี่นะว่าแล้วพันโทบุญพันธ์ก็ยก M16 กระบอกที่เอาคืนจากผมไปหันไปทางลูกน้องคนหนึ่งปลดเซฟกดไกแต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยกลไกการยิงไม่ทำงานด้วยซ้ำ ปืนกระบอกนี้มันชำรุดเพื่อนชาวไทยของผมถ้าคุณลองยิงดูตอนนั้นก็อาจนึกได้ว่ามันเกิดขัดข้องทางเทคนิคเองหรือหากคุณเบนมันยิงมาทางพวกเราก็ไม่มีผลอะไรเราจะรู้ได้ทันทีว่าคุณโกหกเราแน่คุณก็ตายตรงนั้นผมไม่ใช่จะไว้ใจใครง่ายๆนักหรอก ผมตะลึงงันจ้องดูเขาด้วยความรู้สึกนับถือในเชิงนักรบอาชีพด้วยความจริงใจพันโทบุญพันธ์ผู้นี้เล่นเกมกับผมชนิดที่ผมเองไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ามันจะสนิทแนบเนียนอย่างน่าชมไอเดียแล้วทีนี้เมื่อไหร่เราเขาจึงจะเชื่อใจว่าผมเป็นฝ่ายที่ถูกส่งมาจากเชื้อพระวงศ์ชาวลาวท่านนั้น พอถามเขาอธิบายแจ่มชัด ไม่นานการติดต่อข้ามไปยังฝั่งไทยสบายมากสำหรับพวกผมเพราะได้รับการยืนยันจากเสด็จเราก็ยินดีร่วมมือกับคุณเต็มที่เลยแม้คุณจะไม่ใช่พลพรรคใต้ดินของเราเพราะฟังดูเหมือนกับว่าคุณเป็นนักผจญภัยธรรมดาธรรมดาที่ออกจะกล้ามากหน่อยเท่านั้นเอาละเราพบกันใหม่หลับให้สบายกับเพื่อนสาวตัวใหญ่ของคุณ ผมถูกพาตัวมาส่งกระท่อมหลังใหญ่ซึ่งแม่กัปตันบุนสตัดถูกกักอยู่ในบริเวณนั้นจะว่าไปก็ไม่อยู่ในลักษณะนักโทษหรือคนถูกขังเลยเพราะประตูกระท่อมปิดเปิดได้อย่างสบายและพวกใต้ดินลาวขวาก็นั่งคุมเชิงด้านหน้าห่างไปเกือบ50 เมตร พอผมเปิดประตูเข้าไปแม่มเยอรมันจากประเทศสังคมนิยมเยอรมนีตะวันออกก็ชูจอกพลาสติกขึ้นเหนือหัวแล้วเอ่ยต้อนรับ กลับมาแล้วเหรอขอต้อนรับพ่อหนุ่มไงไปนานจังมานั่งสิฉลองการกลับมาของคุณเลยเป็นไง